สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้มาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสมสนุกครับอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามพี่น้องครับตอนนี้นะครับหมูหันกามาถ่ายคลิปอยู่ตลาดนัดนี้พี่น้องครับวันนี้บรรยากาศคนหลายครับง้อหลายคึกคักครับผู้ใดต้องการให้ว่ากับสัตว์เร็วนะครับระบบโครงสร้างครับผมขาย
เดี๋ยว
ซี เค Ford Mix อยู่นะครับสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ครับพี่น้องเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เจ็ดครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะร้านช่อเพลินเกษตรบรบือค่ะวันนี้จะมาแนะนำอาหารอ่า อาหารดีราคาถูกลดต้นทุนค่ะ อาหารคิงบีฟมีโปรตีน สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เนื้อแน่นกล้ามใหญ่ค่ะ รับตัวแทนจำหน่ายอ่ามหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ขอนแก่นค่ะ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด หก ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
มือนี่มาตัวใครมือนี่
สองตัวครับ
โอ้ไอ้ไม่ต้อง
พามาออกกำลังกาย
<laughs> เอาออกกำลังกายเนาะ ไม่ต้องแหวงมากเลยไอ้มันลำบาก <laughs>
<laughs>
เอาไอ้ตัวนี้เสียงไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ เอาเอาปัจจุบันนี้เนาะเพชรบรบือครับ
เพชรบรบือ
แม่นครับ
โอ้คนจะไปประกวดมืออื่นนี่คนได้ตั้งซื้อไว้ไหมเพชรบรบือหาได้ชมได้แชมป์หามีซื้อเสียงบ่ไอ้ยังไง <laughs> ลูกตัวนี้ไอ้พ่อตัวนี้
เป็นลูกของพ่อแสนบันหน้า
อ๋อพอแสนนึงก่อน
แสนบันหน้าครับ
แสนบานนะนะครับ
ครับข้อของในของพีวีในเต่าสุภาพ
ครับ ตอนนี้ อายุยกปีได้
ยี่สิบสองเดือน
ยี่สิบสองเดือน
แมนครับ
พี่น้องครับง้อยตัวนี้อายุยี่สิบสองเดือนครับสูงเท่าไหร่ไอ้ควายตัวนี้
ร้อยสี่สิบหก
สูงหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับอ่าเพชรบรบือครับนะครับ
แม่เขากับแม่นางอึงอุทัย
โอ้ แม่นางอึ่งอุทัยหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้เอามาโชว์เรามาขายไอ้
มือนี้เอามาโชว์แต่ว่าคันถือข้อกับว่ามีปัญหา
ตัวนี้มาโชว์ ครับเอามืออื่นทามีรางวงรางวัลหาได้ขายพี่น้องครับเอาตัวนี้นะครับ อ่าก็หามาโชว์พี่น้องครับป้าตัวสีขายตัวนี้ไอ้ตัวนั้นเตี๋ย
แน่นครับ
ตัวนี้เอ่อเป็นควายเผือกหน่อยเนาะ ตัวนี้สูงเท่าไหร่ไอ้ควายตัวนี้
ร้อยสามสิบแปด
ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับตัวนี้นะครับท้องว่างไว้ให้ไหนตัวนี้
ท้องบักนี่แหละครับ
ฮะ
ตัวนี้ละผสม
โอ้กินง่ายใช่ไอ้ <laughs> เพชรบรบือด้วยผสมไว้จะเดินไอ้ผสมไว้
แมน ผสมผ่านรอบครับ
ผสมพันธุ์
ผสมวันที่สอง
มันในหลวงตัวอะไรควายตัวนี้
ลูก ตัวที่สองเนี่ยครับ
ตัวที่สองเขาไปได้ทองกันหน่อยเนาะนะครับถือว่าอ้วนดีหน่อยเนาะนะครับเป็นควายที่อ้วนดีสูงเขาได้ควายตัวนี้
แมนครับ ร้อยสามเจ็ดสามแปด
เอานะครับเดี๋ยวเราขอบคุณสปอนเซอร์กันครับขอบพระคุณครับ <laughs> ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดนะไอ้เนาะ
แมนครับ
เอา จะมาได้ราคาที่ขาย
ตัวนี้เปิดไว้สองแสน
เบอร์สองแสนเนาะนะครับขอบริตอนเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งแปดสี่
หนึ่งแปดสี่
สองสองเจ็ดศูนย์ครับ
สองสองเจ็ดศูนย์ไอ้ธนาทิพย์เนาะ
ครับผม
เอาไอ้ลองจูงหมุนนี่ผมเบิ่งเนี่ยเอามันหมุนได้บ่ บ่ได้กับว่ายังเดี๋ยวผมมันมันย้อนสถานะมันสีย้อนแสงนะครับ อ่าโอเค เอาครับพี่น้องบอกยังพอแล้วครับไอ้นะครับให้เบิ้งทุกข่างครับตัวนี้นะครับเอานะครับสองแสนบาท ขอบคุณครับ
ครับผม
ไหนๆคุณบอกว่าหงหันใส่เสียงหลายคนเอ้ยเอาสปอนเซอร์อันก่อนนมมาให้ เอาสวัสดีครับแม่ เอามาจากตัวละแม่มือเนี่ย
เอามาแม่นี่แหละจ้า
อ๋อแม่นี่ให้ได้ขายยังมั้งแม่
จ้า
เอาสิให้แม่ลดราคามือนี่สิได้ขาย
จ้า
จักบาทแม่สิขายไปที่นี่
อ๋อสิขายแปดสิบห้านี่ละจ้า
แปดสิบห้า
เอาจะปิ้นเกาดอก
เอาทุนมาที่นี่นะครับเพนว่าสิขายแล้วทุนเอาในห้องไว้แปดหมื่นห้าพันบาทครับเป็นแม่สาวหัวโลนเนาะ
จ้า ท้องแล้วจ้าทับได้สามเดือนกว่าแล้ว
ผสมตัวไหนครับเนี่ย
นี่นี่ผสมเชเอสามหนึ่ง
ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เอานะครับผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้สามเดือนแล้วพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
เศร้าแล้ว
อ่ะโอเคเอาเบอร์ติดต่อในคุณแม่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองสามแปดหก
สองสามแปดหกนะครับแม่แม่บัวพันธุ์นะครับเนาะ
จ้า
จะบาทละพอตาตรงเสีย
สามสิบห้าแม่ล่ะ
เอามาตัวพ่อมือนี่
มาสามตัว
เอามาสามตัวเนาะ
ครับครับ
ขายตัวแล้ว
บ่ทันได้ขายจักตัว
เอาตัวแรกนี่สามหมื่นหาแล้วพอเนาะ
ครับสามหมื่นห้า
ท้องว่าง
ท้องว่างมันเป็นน้ำมันสาวมันมันก็สิเป็นสาวมันอายุมัน
หัวจะเป็นสาวนะพอเนาะนาวตัวนี้นะครับ
ครับครับ
ตัวต่อไปได้พ่อ
ฮะ
ตัวต่อไปได้อีกสองตัวที่ใส่
มันไปทางพุ่นเหรอเพิ่นจูงไปพุ่นล่ะ
บ่เอาหันตัวนี้จะบาทสามหมื่นหา
ครับครับ สามหมื่นห้าครับมา
มีเบอร์ติดต่อพ่อ
บ่ท่านเพิ่นไทยเบิ่งหันสามสิบสองกอบ่ท่านขาย
อ๋อวันไหนสายสองวันไหนขาย
เออ บ่ท่านได้ขายเพราะมันมันขาดทุนอยู่
พ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่ครับเพื่อใดมาต่อเอามีบ่
มีอยู่
เอาเบอร์ยังครับพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสอง
สองสอง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
ครับ
พ่อยังครับ
พ่อสุริยะ
พ่อสุริยะนะครับเนาะ
หงวิไลบ้านอยู่อยู่อยู่เกตูครับ
อยู่จตุนะพ่อเนาะเอาแม่กี้ซื้อแล้วติครับ แม่ซื้อไปจากบาทละนี้โต๊ะสิ สองหมื่นหก <laughs> ได้เสียงไหมกับคุ้มแล้วติครับ โอ้ เอาตอนนี้สองหมื่นหกแล้วที่มีตำหนิคือมันหางงอครับ เอามาตัวลายมือเนี่ย
บ่ได้เอามาครับ มาเบิ่งครับ มาชมครับ
เอามาเบิ่งมาชม
แม่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนาวนี่หกโมงแล้วนี่ขึ้นนี่แต่มันหมุนขึ้นหมุนลงว่าเท่านี้บ่ยังบ่ซ้ำเก่าอยู่
นะยางเบิ่งคนที่หลายแท้ <coughs> เอาสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับผม
มาตัวครับมื่อนี่
เอามาหลายตัวอยู่มวน
สะดวกสะดวกบ่นอครับ เอา แล้วผมยางไว้ครับพี่น้องครับ วันนี้คนร้ายหลายครับวันนี้ครับ คนกำลังมวนกันพอผมมาสายผมก็ตื่นสวัสดีครับพ่อ อัน เมื่อคืนนี้มากินข้าวก็เสียโจเสียโจที่แต่งงานก็เลยนอนตื่นสวยครับเอามาตัวพอมือนี่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก ลูกตัวผู้นะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่ได้รู้ตัวละพ่อแม่มันนะครับ
ลูกแรกครับ
ลูกตัวแรกนะพ่อเนาะ ผมถามราคาได้พ่อจะมาครับคมนี่
แปดห้าครับ
แปดหมื่นหานะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ทองว่าง
ท้องสามเดือนครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะพ่อ
เอาผสมง้อพอพันธุ์ดูของเนี่ย
อ๋อทับทับตัวไว้
ครับทับตัวไว้รับประกัน
อ่ะ นะครับ รับประกันตีทองเลย
ครับ
เอาพี่น้องครับพี่น้องไว้แปดหมื่นห้าพันบาทครับเป็นแม่ลูกตัวผู้ครับ ตัวผู้กับลูกตัวนี้โค้งสั่งดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ เอานะครับ เอามาคมเดียวนะพอเนาะ
ครับผม
เอาเบอร์ติดต่อนะพ่อ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
แปดหกห้าหก
แปดหกห้าหกพ่อยังครับ
ขอคำจันทร์
พ่อคำจันทร์ขอบพระคุณมากครับพ่อนะครับ เดี๋ยวทางนี้คนคือได้หลายทางนี้ครับดอก ผมก็ได้ไอ้อยู่นี่ครับ ของไอ้เตี๋ย
เอาสวัสดีครับ
ขออยากถ่ายคลิปเลยบ่นอ
เอาเลยครับ ตามสบาย
<laughs> เอามาเลยครบไหมมือนี่
สองโคมครับผม
สองโคมมือสองตัว
สองโคมครับ
สองโคมได้เนาะ เอาผมถามนะครับอาจจะไหวครับคมนี่
แปดสิบสองครับผม
แปดสิบสอง
ครับ
แปดหมื่นสองพันบาทนะครับ แม่ในรถตัวอะไร
แม่ลูกสองสิไปนะครับ
แม่ลูกสองสิบไปไอ้ไปในมือวานนี่คนหลายบอยู่โคสุมไอ้ได้ไปบ่
บ่หลายเป็นนะครับ
บ่หลายบันไดเนาะ เอานะตัวนี้แม่ลูกคู่นี้นะครับ เอาให้เบิ้งมันก่อนนะครับเบิ้ง ตอนไหนว่าไอ้ตัวนี้
ต่อได้เหมือนมือครับ
ตอนไหนเมดมือ
ครับ แม่ทับไว้แล้วครับวันที่สิบแปดเมื่อกี้ครับ
ผสมตัวได้ไปหน่อย
ผสมเอชเคหาเก้าซีครับ
เอช เค ห้าเก้าสี่เนาะครับเนาะ
มารวยครับผม
อ่าโอเคมาตัวต่อไปได้
ตัวนี้เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าครับ
ตัวนี้เขาว่าเจ็ดสิบเก้า
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเนาะไอ้เนาะ ลูกตัวผู้ตัวแม่ได้
ตัวแม่ครับผม
ว่ามันก็ให้ลูกทรงสีงามไม่ได้เนาะ
ครับ
ลูกสีแดงเข้มดีนะพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ เฮ้ เท่าไรก่อน
เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้า
ครับผม
สีมันเข้มของหน่อยเนาะ สีเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับนะครับ แม่ทองว่างเนาะไอ้เนาะ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ทองว่างเบื้องต้นนี้ครับเอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
ห้าหนึ่งเก้าสอง
ครับผม
นะครับไอ้ยังครับ
พัดครับ
เอามือนี้พอเถามาไว้
บอครับ
โอ้เดี๋ยวมาเริ่มเก่งเลยเนี่ยครับ บินเดียว เอามาตัวนะครับคุณแม่มือนี้ เจ้าบ่ายครับแม่ตรงสิ
แปดสิบเจ็ดจ้ะ
แปดสิบเจ็ด
ค่ะ
เอาอ่อนทองวางไว้ที่ไหนเนี่ย
ท้องได้แปดเดือนแล้วจ้ะ
ทองในแปดเดือน
แม่นผสมซีไว้
ผสมซีไว้ไปนะแม่เนาะ เดี๋ยวผมคอยบังกรในตัวนี้ท้องแปดเดือนเราไม่ได้รู้ตัวเลยแม่
ตัวนี้ตัวที่สามจ้ะ
ตัวนี้ตัวที่สามเลยนะครับเนาะนะครับ ประกันทองนะแม่เนาะ ครับบางเทือหันหน้าเสียงบอยเขามาในต้องขอโทษครับบางคนบอกเสียงดังเสียงคอยเนาะ ตัวนี้ห้องไว้แปดหมื่นเก้าพันบาทครับ ประกันทองเลยเนาะเนาะ เอาขอเบอร์ติดต่อนะคุณแม่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามแปด
สามแปด
สี่หนึ่งสามจ้ะ
สี่หนึ่งสามแม่ยังครับ
จ้ะ แม่หน่อยค่ะ
แม่หน่อยนะครับเนาะ เอายางต่อนะครับวันนี้คนหลายลีคนนี้เขาจะมาหาเบิ่งสื่องัวนะครับ เจ้า ครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้
สิบเอ็ดหาครับ
เอามาตัวพอวันนี้
ผมเอาเอามาตัวเดียวหมูหัน
โอ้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 เอาจะเห็นนะครับ ตัวนี้นะครับ หนึ่งแสนห้าพันบาท
ครับ แสนเอ็ดครับแสนเอ็ดหาพัน
แม่นบ่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอาไปยังเดี๋ยวมานี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ พอมาตัวเดียวนี่เนาะ
เอามากับกล้วยกล้วยขายแล้วครับ
โอ้ยคือขายเร็วแท้
ข้าเจ้าซื้ออยู่ท้ายรถเลย
แมนบ่ตัวผู้ตัวแม่ทองมัน
ครับตัวผู้ครับ
โอ้
กล้วยรอ
ที่ว่าแก้ไปว่าหันนี้เนาะ
ครับ
ผมเห็นแก้ไปตอนผมขี่รถสวนมานี่แหละ
ครับครับนั่นละแม่นละ
ตัวนี้ลูกตัวไหนพ่อว่าตัวนี้
ลูกที่ไหวครับ
อันนี้เป็นงอ เอฟ สองมีใบมีมีใบเนาะ
เอฟ ใบสั่งส่งส่งจดอยู่ครับว่าจะใกล้จะได้แล้ว
ใบทรงจดเนาะ เพราะว่างวดนี้เป็นของงวดน้องบอลแหละนะ บี โอ แอล บอลนะครับน้องบอลที่อยู่ขอนแก่นนะครับที่ผมมีคลิปให้พี่น้องเบิ้งเป็นเลขสองนะครับ ก็ เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพันบาทนะพอเนาะ
ครับผม
จะเดือนแล้วพ่อ อีกรอบนึง
โอ้ยนี่บ่ มันจักเดือนแล้ว
มาบ่เป็นยังครับอ่าโอเคเบอร์ติดต่อนะพ่อ
หมวด ผมผมผมจำบ่ได้
เบอร์ติดต่อนะ จะเบอร์เจ้าของไหนพ่อพ่อ
อืม ศูนย์เออศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์พอยังครับพ่อ
พอลิศครับ
พอลิตนะครับเนาะเอาโอเค
ครับ
ตัวไหนครับพ่อ เดี๋ยวผมนำให้ผมไปให้คลิปให้พี่น้องนะครับ ที่แรกก็สิยางเป็นเป็นหมองเป็นหมองไปนะครับ
จับคู่เลย
โทรได้
ครับ
เอาโอเคนะครับ จะมาครับตรงสิ
คู่กันครับคู่กัน
คู่กันนี่เป็นราคาเนื้อนปะ
คู่กันนะตัวนี้ทับแล้วได้สองเดือนแล้วล่ะ
ตัวนี้ทำแล้วสองเดือน
ครับคู่กันกับแม่นะ
ต้น ตัวนี้ยังตัวนี้ว่าทองบางปะครับยังไงตัวนี้
ครับ ตัวนี้ท้องว่างครับแยกลูก
จะมาครับครบนี่ สองตัวนี้
หกหมื่นหกพัน
หกหมื่นหกพัน
ครับ
บ่แยกไว้
แยกอยู่ครับมันได้ราคา
แยก แยกอยู่ในราคาแต่ว่าคูณนี่ห้องไว้หกหมื่นหกพันบาทเนาะ
ครับ
เอา หมดไปไอ้
เบิดแล้วครับ
เอาเบอร์ติดต่อนี่ครับไอ้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
เก้าแปดหกหก
เก้าแปดหกหกเนาะ
พ่อย่าบรบือครับ
อายาบลบือหน่อยเนาะ
อ่ะซื้อขนม
โอ้ยผมเป็นยังครับไอ้ขอบคุณครับให้มันได้ขายก่อนยังไงผมมาลุ้นนะครับ อ่ะ ครับนะครับตัวนี้ โอ้ฮะ
ได้ขายน้ำตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ขอบคุณครับพี่น้อง
ซื้อนมไปซื้อนม
ได้ติปอีกแล้วครับขอบคุณอะไรครับ
หักกันหักกันคนหักกัน
เอาขอบคุณครับ
ได้บาทหรอพ่อมัน
บ่ไปอยู่นำพ่อมึงติ
อันนี้พูดอะไรเนาะครับ มาน้ำกันมื่อนี่ เอาไงอัดวะ
แม่นครับ
เอานะครับ สวัสดีครับของพ่อมาบ่มื่อนี่ ปาด
น้อยงัวน้อย
<laughs> นี่พี่น้องคนไหนขายแล้วนะพี่น้องครับคนไหนขายแล้ว
เบิดแล้วได้ความเบิดเลย
ซื้อ เอาพ่อผมถามเนี่ย ผมไม่ได้ให้คลิปให้พ่อขายว่าพ่อคือซื้อของให้ผมเสียเอา
ก็ให้กันไปตัวมันเห็น
เนาะ
คนหักกันอยู่น้ำกันกินน้ำกันมีหยังก็เฮ็ดกันกันไปตัว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> เอาโอเคเอาตัวแรก
ครับ
ตัวนี้ ไม่ได้รู้ตัวแรก
ตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเนาะ
ตัวสองในท้องครับผม
ผสมตัวได้ไหมเนาะครับ
ได้สองเดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยครับ
ผสมตัวได้ไหมไอ้
วิโก้ครับแยกเพศ
วิโก้สองร้อย
แม่นครับ แยกเพศอย่างนี้ครับ
ให้เจ้าของคนสัมผัสดีกว่าไม่ได้ ว่า แมนป่ะครับเห็นบ่เบาหวานขึ้นแล้วพี่น้องครับทั้งเอ็มลอยทั้งนมเปรี้ยวทั้งยังครับ จะมาถามราคาเลย
แปดสองครับผม
แปดเท่าไหร่ก็ครับ
แปดหมื่นสองครับ
แปดหมื่นสองพันบาทหน่อยเนาะ
ครับผม
ราคานี่สามารถต่อรองได้ไหม
แมนครับ
เอาพี่น้องครับพนวาราคา
ลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกแรกครับราคานี่สามารถต่อรองได้ครับแปดหมื่นสองพันบาทนะครับ
ครับผม รับประกันตำนี้
ประกันตรงนี้
รับประกันท้อง
ประกันทองหน่อยเนาะ
ครับผม
เอา
งัวลูกแรกลูกสองในท้องครับ
งอลูกเล็กลูกสองในท้องนะครับเอาโอเค ตัวต่อไปไอ้มาน้ำกันอีกเนาะ
แมนครับ ท้องเงินครับ
จะมาครับตรงสิ
ตัวนี้อยากได้หกหมื่นหาครับผม
หกหมื่นห้า
ท้องหาเดือน
ห่วยมันก็ถือกับตัวนี้หลายแท้
มันเป็นยังไงบุครับ
<laughs>
ตรวจท้องเรียบร้อย
ตัวนี้สดทองเรียบร้อยแล้ว
รับประกันครับ
ตัวนี้พี่
อันนั้นมันครับผม
อานาบันไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ห้าเดือนแล้ว
แม่นครับ
หกหมื่นห้า
แม่นครับ
เอาอ่ะน้องแล้วหันหน้างอทางผีมึงด้วยครับอันนี้หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ประกันตรงนี้ทุกอย่างเนาะ
ประกันประกันครับ
หมดไปของไออาร์ตอ่ะ
เดี๋ยวตัวนึงครับเป็นกำลังต่อกันอยู่
อะไรก็ต้องต่อกันอยู่ครับ
ครับผม
เอา ถ้าใครสนใจติดต่อนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สามสาม
หนึ่งสี่สามสาม
สี่สองเก้าครับ
สี่สองเก้าไอยังครับ
ครับผม ไออูครับ
ไออูเนาะครับเนาะโอเคขอบคุณครับ
ครับผมห้อยอู ครับผม
เป็นในพ่อวันนี้เขาจะต่อยังไงเนี่ยครับ
ขายกันแล้วขายกันแล้ว
ขายเรียบร้อยแล้ว
ครับ
จักบาทแล้วพ่อเพิ่นต่อกันอยู่แล้วนี่
ขายกันหกหมื่น
หกหมื่น
ขายเลย
ทองวะนี่ครับ
บ่เสาแม่สาว
แม่สาว ไปจูสืบครับ
บ่พวกบ้านโกธาไปจูจะไปส่ง
เราได้จักบาทค่าราคาไปส่งอ่ะ
ได้สองร้อย อืม
เอาพอไปยี่สิบบาทเนาะค่าส่งอ่ะ
อืม
ให้เท่าไรเอาเบิดได้ช่วงนี้
<laughs> เป็นหยังครับ
บ่ว่าให้เท่าไรเอาเบิดเพราะว่าใกล้ปีใหม่
ไก่เลี้ยงเด็กแล้ววะครับ
พูดอ่ะ ให้เงินยี่สิบบาทนั่นกล่าวอยู่เพิ่นเกินคือคืออยากกันเนาะ
ผมเป็นหยังไห้ไปยายๆกันไปครับ เอาอย่างต่อครับพี่น้องนะครับ เอาสวัสดีครับไอ้ เอามาตัวกับมือนี่
ไอ้สี่ตัวครับแม่ลูกหนึ่งขายให้ไอ้ค่ายใหญ่เพิ่นแล้ว <laughs> แม่นครับ
ขายไง
นี่เหลือสองสาวนี่แหละครับ
สาวนี่เห็นว่าสาวล้ำปีเห็นว่าครับ
เมียสาวลำปีครับเอามา เล่นตลาดซื่อๆหรอกครับบ่ได้กะว่าให้ขาย
ครับผมผมเป็นหยังนะเพราะว่ามันหายดีแล้วนะครับเนาะ
แม่นแม่นมันหายดีแล้วครับรอแต่แผล
จับ จับบาทเข้าไอ้ตัวนี้
ก็ห้องไว้หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าเนาะ
แม่นคันมันบ่เปลี่ยนจั่งซี้มันก็แสนแหน่พู้นล่ะ
ครับเพราะว่าของผมมันเป็นคันที่คอกครับ
<laughs> ลูก แม่นครับแม่นนี่เอามาเล่นซื่อห่ามีคนมักนำห่ามีคนอยากซื้อเลี้ยงไว้
อ่าบอก สติปผม หาทุนบ่หลายมาครับ
ครับ โตแม่นโตดีครับลูกซีวาย
นะครับลำตัวดี นะครับ แข่งขาไงเขาหน่อยเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
หันมาเป็นลำปีมันราคานี่หน่อยเห็นปะ
บ่ได้ครับบ่ได้
เอาโอเคให้ตัวต่อไปตัวได้
<laughs> ตัวต่อไปแม่นั่นครับ
เจ้าครับตัวนี้
เดี๋ยวนี้ห้องสี่เก้าครับ
ทองไว้สี่สิบเก้า
แม่นครับ
เอานะครับทองไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทแม่สาวทองแรกนะครับ
ครับ ลูกลูกแจ็คพอต
ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับเอานี่ครับพ่อ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านนะครับเนาะ
ครับ
เอานะพี่น้องครับลูกแจ็คพอตร้อยล้าน หมดไป หมดแล้วเนาะไอ้มีสองตัวเนาะ
ใช่ก่อนครับ ใช่ก่อนครับไป
มีสองตัวเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับเหลือสองตัวนี่แหละ
แต่ว่าโค้งสั่งนี้ครับเอาเบอร์ติดต่อครับไอ้
แม่น ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหนึ่งสี่
หนึ่งหนึ่งสี่
เจ็ดศูนย์หกหกครับ
เจ็ดศูนย์หกไอ้ครับ
ครับ พีทครับ
ไอพีทนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้หัวหลายพี่น้องครับมือนี้ย่างเขาในเครื่องอยู่ อ้าวสวัสดีครับพ่อเอาไม้อยู่บ่มือนี้เอาไม้อยู่บ่ครับ ไปซื้อตัวไว้ครับมือนี้
บ่บ่บ่ท่านได้ซื้ออยู่
สวัสดีครับ มาเบิ้งกับพ่ออยู่ขอเขายัง ได้ขายเมดแล้ว เอาเขาครบไปพอแล้วนี่
บ่อันของของเฮามันก็เหลือ สามตัวสี่ตัวนี่ล่ะยังอันนี่แม่ยังก็ได้เงินรถบ่ได้ยาก
<laughs> เอานะครับ ถามข่าวถามข่าวถามข่าวพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับไอ้ สวัสดีปีใหม่ครับมานี่ขายของปีใหม่พ่อได้สองสามร้อย
ครับครับครับ
ไอ้ว่าบ่อะไรกำไรน้อยว่าครับ
บ่เด้กำไรสองสามร้อยก็ขาย
<laughs> เห็นว่าจักบาทกับคมนี่
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันแสดงว่าเหลือหกหมื่นสามพัน
โอ้ย มันคุยกันได้
เอากำไรสองสามร้อยก็เอาเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันได้รู้ตัวหลังว่าตัวนี้
งวดลูกแรกครับ
งัวลูกลูกแรกเนาะ
ครับงวดลูกแรก
แต่ว่าลำตัวยาวเนาะสงสัยมันมีเลือดเล่หรือเปล่านี่ครับมันเป็นหลังสิ
ครับ แมนแมนมันผมก็วางสันมันจะออกเดชจักหน่อยอยู่
แม่นบ่
แมนแมนมันเล่นะ
เป็นเล่มันมันเล่เนาะ
แมน
นะครับตัวนี้เป็นเล่มันมันเล่ครับ
หัวหลุนลำโตดี
เพราะว่ามันเบิ่งทรงแล้วแม่นนะพี่น้องครับเป็นงัวบด
ครับ
หกหมื่นเท่าไหร่ครับหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพัน
ท้องว่าง
ท้องว่าง
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่หนึ่งสองสี่ครับ
สี่หนึ่งสองสี่
ครับ
มืออื่นไปว่าทำงานบลบือมืออื่นคือมือฮื้อก่อนเหรอ
เมื่อเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบเก้าครับ
โอ้ไปตัว
นะครับเอาบอกควรแล้วครับ
บ้านเจ้าของแท้ๆว่าไปกันไหนเนาะ
เอาอันมือนี้มาตัวกับมือนี้
มือนี้มาเจ็ดครับ
คือมีเลขขาวความครับมือนี้
มือนี้หลายตัวเลยเอาแฟนมานำ
โอ้โอ้เปิดตัวแล้วครับทีนี้
ครับ
<laughs> มีตัวไหนเนี่ย
เปิดตัว นี่นี่แหละครับแม่ลูกแล้วก็แม่สาวครับ
เอาตัวไหนก่อนดีเนาะแม่สาวที่มาขับตรง
เอาแม่สาวครับ
เจ้าบ่าวครับตรงสิครับ
แม่ละสามสิบห้าครับห้องไว้
ห้องไว้ตัวละสามหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ
ครับ
สามหมื่นห้าพันบาท ตัวนี้ก็สามหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับ สามหมื่นห้าพันบาท แล้วแม่เนี่ยได้
แม่ลูกครับเป็นแม่ลูก
ลูกตัวแม่ที่ว่าหางขาดนี่พอมันวะ
ลูก ลูกตัวแม่หางขาดครับเป็นลำปีแต่มันเศร้าแล้วแต่ว่าแม่มันท้อง
ครับ
แม่มันท้องได้สามเดือนครับ
เจ้าบ่าวไอ้คมนี่
โค้งไปห้องไว้สี่สิบห้าครับ
สี่สิบหาเนาะคอยเบิ่งลุงก่อนตัวนี้ท้องซ้ำเดินเนาะ
ครับ ครับ
ท้องแท้ของมึงแล้วครับตัวนี้
ท้องแท้ครับแมนข้าเจ้าผู้เจ้าของข้าเจ้าก็รับประกันเหมือนกัน
ท้องเป็นสีเนาะ นี่ครับตัวนี้นะครับเป็นลำปี
เป็นลำปีแต่ว่าหายแล้ว
คือยังว่าผมเลยหางกับขาดดังกับแหวงหูกับขาดครับ
แม่นั่นลูกเถิกครับลูกแรกคือกัน
ต้น จะมาครับครบนี่
ราคาทอกันครับ
สี่หมื่นเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะนะครับตัวนี้
ครับลูกได้อาทิตย์กว่า ลูกตัวผู้
โอเคนะครับ
ลูกแรกเปียกดีไหม
ครับ
ครับ
เอาเบอร์ติดต่อเนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหกเก้าครับ
แปดหนึ่งหกเก้าไอ้จอยนะครับ
ของไอ้จ้อยครับแฟนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จริงๆเราหลายหลายเดียวพี่น้องว่านะครับยางว่าในเครื่องมองอยู่ครับ มื่อนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับไปหานายหอยรุ่นหน่อยก่อน อ๋อสวัสดีครับนายหอยเอามาตัวครับมือนี้
ตัวเดียวนี่แหละครับ แม่ลูกคู่หนึ่งขายแล้วมื้อเช้านี้
ไม่รู้คุณนึงขายแล้วหาหน้าตัวผูที่ไปครับตรงสิ
ครับ ว่าเปิดสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้า
ครับ
อ๋อมันขาขาใครเห็นป่ะครับเป็นป่ะ
ครับผม
แต่มันเป็นลำปีเพิ่งหายเนาะเป็นป่ะนี่สิ
แม่นครับ ปัวเบิดหลายอยู่
ปวดหมดหลายอยู่อันนี้ว่าเขาเองวะนี่
ครับผม งัวคอก
ว่าอยู่ขอกเลย อันนี้มันเป็นนายฮ้อยหรือว่ามาฝึกขายงัวครับ
มาเป็นนายฮ้อยนี่แหละครับ
เอาเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดน้องยังครับ
ครับผมน้องฟิล์มครับ
อยู่จังหวัดใดครับเนี่ย
อยู่สารคามเรานี่แหละครับ
อยู่ปอใดมอใดแล้ว
อยู่ ม.หก ครับ
โอโอเคครับโอ้ยขอบคุณครับไอ้นะครับขอให้ได้รวยครับ
ครับครับครับ
เอาได้ไม่แล้วพี่น้องครับ ได้มากับยายไปนะครับใส่กันไปเฉลี่ยไปเฉลี่ยมา เอ่อเดินสายต่อนะครับ ผมเบิ้งแล้วผมมาสวยพี่น้องครับเดี๋ยวผมเบิ้งไปเลยๆก่อน โอ้ดีใจครับมาเรื่อยๆนะครับ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่าไปของนาวาฟาร์มขอบสุดท้ายแล้วก็น่าจะพอแล้วพอลงนี้กระติบ อ่าคล้ายๆว่า จะมาพอตรงสิครับ สี่หมื่นเก้า มันนี่พอมั่งตัวครับมันนี่
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวเนาะสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ทองว่างไม่พอเลยเลยนี่
ท้องว่างครับ
ทองว่างเนาะอันนี้คือตีเป็นราคาอันแม่ทองว่างเลยเนาะ
ครับผมละ
สี่หมื่นเก้าพันบาทเอาเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
ครับผม ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สามสามเก้า
สามสามเก้า
แปดแปดห้าศูนย์ครับ
แปดแปดห้าศูนย์พอยังครับ
พ่อหำครับ
พ่อหำ
ครับ
เอานะครับขอบคุณครับพ่อ
ครับผม
แม่ลูกคู่นี้วะเนาะมันแม่ลูกที่มันพีกำลังเนาะ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่พออยากกวนมาไหนฮะสวัสดีครับพ่อ เอามาตัวครับมือนี่
หลายตัวนี่แหละ
หลายตัวเนาะขออนุญาตมือนี้มากับไอ้
ปะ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 
ตัวด้วยครับมาที่ตัวใดเนี่ยราคา
นี่หยัง หกสิบห้า
ตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาทนะพ่อเนาะ
เอ่อ คือกันเอาคือกันน่ะเอาสำคัญรถมันยังบ่ตันนี่แม่นี่แม่นึง
เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่าหกหมื่นห้าพันบาท
ไอ้สาวสาวว่าท่านนี่ผสมละว่าท่านผสม
แม่สาวเนี่ยผสมนะพ่อเนาะหกหมื่นห้าพันบาท
เออแขวก็ก็จะได้แขวว่าก็ก็ที่แขวก็ที่ล้นก็ที่นั่นสูงไง
ตัวนี้ได้พ่อ ตัวนี้ก็หกหมื่นห้าพันวะ
สำคัญแล้วล่ะเอาสามตัวนี่เอาสำคัญรถเอากี่คัน
สามตัวนี้คือราคาหกหมื่นห้าหมดเลยเป็นราคาเดียวกันเมาเมาเลยนะพ่อเนาะ
อืม เออเอาสำคัญรถ
เอาพี่น้องครับหกหมื่นห้าทุกตัวครับตัวนี้
เออ
ตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาท
อันนี้โล้นอันนี้โล้นหัวโล้นอันนี้หัวโล้น หัวสาวมันนี่สาวสาวมันนี่ทับ อันมันก็มีอยู่มันก็ มูทองก็
เอาหกหมื่นห้าตัวต่อไปพอมิอีกใส่อีกเนี่ย แม่นเหมือนบ่อยู่นี่
เลี้ยงงานละเลี้ยง
จะจะบาทครับโคมนี่
ห้องแสนเจ็ดละลูกผู้
แสนเท่าไหร่ครับพ่อ
แสนเจ็ด
แสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับ
ใส่เอาขึ้นในเบื้องนะพ่อ เอานะคนห้องไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
บอกกันได้บอกกันได้ ต่อรองเอาจนถือใจ
นะครับต่อรองถึงใจ
อืม
เอาลูกตัวไหนพ่องวดตัวนี้
ฮะ
ลูกตัวใดครับพ่อเขาตัวใดครับ
เออมีมีใบใบทับมีหลอดมีนั่นอยู่อยู่ซื้อตัวนี้พอนี้ก็ลืมมันหลายตัวเนี่ยพอนี้ก็ลืม
แต่ว่าตัวนี้แสนเจ็ด
ครับ
น้องไว้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทเอาตัวนี้ได้พ่อ
เก้าสิบละเก้าหมื่นเก้าหมื่น
เก้าหมื่นเก้าหมื่นนะพ่อตัวนี้เนาะตัวนี้ผสมตัวได้ไหมพ่อ
ท่องท่องท่อง เค เอฟ คือมัน เค เอฟ ตัวนึงแล้วก็
อ่าโอเค ตัวนี้ได้พ่อ
นั่นกันไหม เออห้องเจ็ดสิบห้าสองเคเอฟไปทัวกันเดือนมีนาเนี่ย
ตัวนี้เขาว่าเจ็ดสิบห้า จะออกเดือนมีนาอยู่นะพ่อเนาะเขาว่าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แม่แม่นออกมีนา
เอา
จะออกมีนาเนี่ยจะออกมีนา
ออกมีนาอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
นี่เบอร์ติดต่อพ่อ
นี่ตัวนั้นไปเอาแล้วมัน
จำได้บ่เอาสิเอ่อพ่อจำบ่ได้วิเบอร์โทรพ่อเนาะ
บ่นั่นไปเอาน้ำไปนั่นน่ะยาง
ไอ้ตะนาวาฟาร์ม เอาโอเค
เออนาว่าฟาร์มนาวาฟาร์ม
ให้ติดต่อไปนาวาฟาร์มนะครับพอดีเราขายไปเรียบร้อยแล้วเอาท่านผมบ่รบกวนแล้วพ่อ อาพี่น้องวันนี้นะผมขออนุญาต นาวาฟาร์มพิมพ์เข้าไปครับวันนี้นะผมขออนุญาตไปสัมภาษณ์นักการเมืองผู้ที่มีชื่อเสียงนะครับคนสุดท้ายวันนี้ขออนุญาตปิดรายการครับ ไอ้ไอ้ ขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
เออโทษนะครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ครับสองสองสอง
สองสองสอง
สี่ห้าสี่สี่ครับ
สี่ห้าสี่สี่นาวาฟาร์มได้เนาะ
ครับผม
อ่าโอเคบางคนเราขอให้มันมันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้แล้วครับ นักการเมืองท้องถิ่นผมหายไปใช้แล้ว ไอ้ป๋อง เอาไปแล้ว คนลี่นี้แหละครับ เอาพี่น้องครับอะไรผู้ใดนะครับอ่ามืออื่นนะครับจะมีงานประกวดงัวอยู่ที่ อำเภอบรบือครับงัวควายครับสามารถมามาเยี่ยมชมงานได้ครับแล้วก็ ประกวดวันที่ยี่สิบเก้าได้พ่อ บรบือได้ครับ แมนมาเที่ยวได้พ่อยี่สิบเก้า ครับ อันสวัสดีครับไอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโทษเด้อ ไอ้มาจากแดนไหนครับนี่
โอ้ มาแต่ไกลอยู่ครับ
ฮะ <laughs> ไปถือป๊อปธนคติมาทางไหนไอ้ตรงนี้
โอ้ <laughs> ตอบเมื่อไหน <laughs> มื้อนี้มาเล่นในซื้อครับมื้อนี้
มาเลยซื้อเนาะ
ครับบ่ได้เข้าสนามตะโดนแล้วครับ
แมนบ่
ครับผม
รู้สึกว่าจอยลงว่ายังไง
จอยทางไหน
จักแล้วนะครับ ไอ้เห็นยังไงครับตัวนี้
ก็หาสิ่งว่าขายคือเก่าแล้วครับ
ครับหมันบ่ครับช่วงนี้
พอได้ปนอยู่ครับพอได้ปน
ปนถวยละสี่ห้าพันที่ว่ายังไง
<laughs> ครับประมาณนั้นแหละครับ <laughs> ครับผม
เอาพอเด็กปนไงเนาะ ไอ้บริการคนใหญ่สัตว์ว่ายังไงตัวนี้เคลื่อนใหญ่สัตว์เราบริการวะ
ตอนนี้บ่ทันได้รับครับตอนนี้ครับ ใบขับขี่ขาดอยู่ท่านท่านได้ไปต่อครับ
แม่นบ่ครับยังถึกจับไว้
ครับ แม่นครับย้านถูกจับ <laughs> ครับผม
เอาแต่ไม่รบกวนได้ขอบคุณครับ
ครับผม
บ่ได้พอกันโดนในมาเซลซื่อๆครับ
ครับผม ครับผม
เอาพี่น้องครับสำหรับวันนี้ขอให้ผมไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ